สวัสดีค่ะพบกับช่องพลายไชยาไข่เค็ม Family นะคะ วันนี้ก็แม่พลอยนะคะ ตอนนี้แม่พลอยอาบน้ำนะคะ ตอนนี้อาบน้ำเล่นน้ำกับน้องภูเบศนะคะ โอ้ สดชื่นนะคะคลายความร้อนนะคะ นี่ค่ะสบายใจ ตอนนี้ก็ แม่พลอยกับน้องภูเบศก็กำลังจะพา เข้าบ้านนะคะ แม่พลอยกำลังจะพา น้องภูเบศเข้าไปที่บ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆนะคะ แม่พลอยกับน้องภูเบศได้เดินมาแล้วก็สบายใจนะคะ ทั้งเล่นน้ำด้วยนะคะ อาบน้ำเสร็จก็ เข้าบ้านนะคะ วันนี้อากาศก็ร้อนพอสมควรนะคะวันนี้ แม่พลอยกับลูกก็ได้ เดินเที่ยวแวะเล่นน้ำนะคะ
แรงงานเยอะครับกินนมแล้ว
ตอนนี้น้องภูเบศก็นะคะ น้องภูเบศของเราก็ ตอนนี้ยืนดูดนมนะคะ ยืนดูดนมแม่พลอยนะคะ กินนม อิ่มแล้วเล่นได้ ชุบ แม่พลอยของเราก็ หวงลูกมากๆเลยนะคะ รักลูกมากๆเลยนะคะ ลูกห่างไม่ได้นะคะ เด็กชายภูเบศ สวัสดีครับ เบสสวัสดีครับ เบสสวัสดีครับ สวัสดีสวยครับ สวัสดีสวย กำลังน่ารักน่าตีนะคะ ขี้ดื้อนะคะ ขี้ดื้อขี้งอนนะคะ หนึ่งปีกับสี่เดือนนะคะ น้องภูเบศของเรา เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ช่องพลายไชยาไข่เค็ม Family ของเราด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ